พุธตุ๊ดโท
เอาเรื่องนี้ก่อนเมื่อกี้คุยกันไว้ บอกว่าวันนี้เราจะเรื่องคนบอกว่าคนส่วนมาก
อ่ะ
คนส่วนมากเว้ยเวลาลาออกอ่ะ
ค่ะ
อ่าเขาก็จะมีแบบว่าอ่า เหตุผลนะเวลาเขียนใบลาออกอ่ะ
อ่า
ส่วนอีอีอีพวกที่เป็นฝ่ายบุคคลอ่ะ มันจะต้องแบบว่ามีการแบบว่าถามเหตุผลว่ะ
อืม
คือแบบว่าจะจะจะอ่ะยินยอมเพื่อการลาออกเพื่อไม่เอาเงิน
มี
เพราะ
อ่
ชดเชยเพราะอะ
อะไร
า
ไร ซึ่งคนส่วนใหญ่อ่ะก็ไม่กล้าตอบความจริง ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเออต้องการแบบว่าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอ่า
อืม อ่าไปทำธุรกิจส่วนตัวอ่า
เออแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อ๋อ
มีอะไรไหมเจ๊เจ๊เคยลาออกไหม
ประสบประสบการณ์เออสมมติ
ไม่เคยลาออกทำอิสระว้าย
ลองก่อนไหมลอง
เนี่ยเห็นไหมเราเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยนะ
จะได้มีประสบการณ์ไง
เออ
ร้ายเหมือนกันนะ
จะได้เอามาคุยต่อได้เออ
เออ
อืมนะ
ยังไงยังไง
นะ
คือเออก็คือ
ถ้าจะลาออกบอกเหตุผลเหรอ
เออ
เออ
เหตุผลจะไปทำอะไรเหรอ
เออ
ก็ต้องบอกว่า มีปัญหาเนี่ย
มีปัญหาครอบครัวเอยอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่มีปัญหากับพนักงานร่วมงาน
อ๋อ เราสายไฟเออ
ใส่ไฟ
อ๋อคือบอกตรงๆเลย
บอกไปเลยว่าไม่สบายใจจ้า
บอกตรงๆเลย อ่
เออ
เพ
า
หรือ
ราะฉะนั้นกลับบ้านดีกว่า
อื
อ๋
เน่
ม
อเออเออ
ไปหาช่องทางใหม่นะ
เออ
อืม
ความสุขใหม่ๆดีกว่า
เออ ทำนองนี้
แต่เขาก็จะไม่รับเราสิเขาก็จะแบบจำเราสิ
เออ อ๋อก็ก็เราเราก็จะไม่กลับไปสิเราจะกลับไปทำไมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เพราะว่าวันนั้นเราตัดสินใจที่จะออกแล้วเราก็เลยต้องใส่ไปเลยใส่เต็มข้อ
ใช่แต่เป็นคนตรงไง ใช่
เออ
ไปเลยให้ไปเลย
ใช่
อืมอืม
อืม
อ่ะ
อ่านะฮะ
ยังไงดี
อ่ายังไงเหรอก็เนี่ยก็ถามว่าทำไมคนที่ลาออกเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำการ
พี่ท็อปไง
research มาแล้วว่าไม่ได้เบื่อเรื่องงานแต่เบื่อคนที่ทำงาน
อืม
นี่ไง
อ่า
หนูตรงไหมล่ะ
จริงไหม
จริง
จริงดิ
ยังไง
แต่หนูจะเป็นคนทอนเสมอพี่จะเป็นคนทอนเสมอหมายความว่าปัญหามันจะไม่ได้เกิดที่เราอย่างเดียวไม่ได้เกิดที่เขาอย่างเดียว
อืม
ปกติคนส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกันมีปัญหาเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะเอาตัวเองเป็นหลัก
อืม
อืม
ไม่ผิด
อืม
แต่ซึ่งอย่างเราเนี่ยเราจะทอนตัวเองว่าเราผิดอะไรบ้างวะ
อืม
หรือว่าเรางี่เง่าตรงไหนถึงจะเกิดเรื่องเรื่องนั้นไง
อื ม
นี่
ดูดูตัวเองก่อนอ่าแล้วค่อยไปไปคิดสละตะเรื่องของคนอื่นก่อนดูดีอันนี้โอเคเยี่ยม
ดูตัวเองด้วย ใช่ดูดีไหม <laughs> นะฮะ น้องเฟิร์สนะฮะ
ผมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการทำงานแล้วกับทำงานกับคนเนี่ยมันค่อน
อ่า
อ่า
ค่ะ
ข้างมีร้อยพ่อพันแม่เนาะ
ค่ะ
บางคนก็มีปัญหาหยุมหยิมแล้วก็
อ่า โอ้ย
ค่ะ
ชอบมาเล่าให้ฟัง
อย่ามาแบบคือถ้าถ้าถ้าบอกว่าอยู่ในรายการ
ค่ะ
อย่ามาแบบว่าร้อยพ่อพันแม่
อ่า
อ่า
อันนี้มันเป็นภาษาทางการเกินไป
อ่า
อ่า
แต่เราจะบอกว่าต้องบอกว่าร้อยพ่อพันแม่
อันนั้นไว้ตอนท้ายๆอ่า
อ๋อเหรอ
อะไรสักเขาเพิ่งมาวันแรก
อ่ามาปูก่อนปูไป
อ๋อเหรอ
เขา
ปู
เรื่อยๆก่อน
เพิ่งมาวัน
ก่อนปู
อ่า
แรก
ปูปูร้อยพ่อพันแม่
ปูไปเรื่อยเดี๋ยว
มันจะโชดเชะไม่ได้
คนผู้ฟังจะตกใจ
อ่า
นะฮะ
ถ้าแต่ผมเนี่ยคือเวลาที่ถ้าเกิดทำงานกับใครแล้วไม่
ยังไง
ค่ะ
สบายใจอะเรา
ค่ะ
อ่า
ก็อาจจะคล้ายๆกับเจวีที่แบบเฮ้ยเราต้องคิดดูก่อนว่าเราพลาดตรงไหนหรือเปล่าหรือ
อ่า ใช่
อ๋อโทษตัวเองโทษตัวเองก่อนเหรอ
ว่าเราเราทำอะไรที่ ที่แบบไม่ถูกหรือเปล่าเออเพราะถ้าเกิดเราทำไม่ถูกแล้วเนี่ยแล้วเราไปไปแบบเหมือนไป
ต้องกรองตัวเองก่อนเนาะเออเออ
feedback กับหัวหน้างานว่าแบบ
อ่า
อืม
เฮ้ยคนนี้มันเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้แต่สุดท้ายอ่ะมันจะวนเข้ามาหาตัวเรา
อ่า ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่
แล้วมันจะเหมือนเคลี้ยงงูไม่พ้นคออ่ะ
เหมือนถ้าวันนี้เราไม่ได้ถามตัวเองก่อนนะเราไปโทษคนอื่นก่อนเราก็จะไม่เห็นปัญหาเนาะ
ถูก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือต้องต้องอยู่บนแบบ
อ๋อ
standard ของการทำงานอะมาตรฐานใน่การทำงานคือเราเองเราต้อง
ใช
อืม
ทำงานให้ให้ถูกต้องตามที่ที่บริษัทเขามอบหมายให้เราทำก่อน
แต่แต่หนูว่าไม่เคยเป็นพนักงานประจำหรือเงินเดือน
อ๋อ ประจำ เออ
อืม
แต่ต้องถามก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมของเหตุผลที่จะทำให้คนรู้สึกเบื่องานนั่นคือ ที่ทำงานน่ะมันเกิดการแข่งแย่งชิงดี
มี
หรือว่า
โอ้มันมีทุกที่แหละ
เนาะหรือว่าไม่ชอบให้คนเด่นกว่ามันก็เป็นทุกที่เนาะ
ใช่ มี ก็มีมากมีน้อยแล้วแต่บริษัทใช
มีมากมีน้อย
เนาะ
แล้วแต่คือมันก็มีบ้างแต่ว่าแล้วแต่ว่าเออถ้ามันมีถ้าเกิดว่าเออแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้แสดงออก
่
อ่ะ
มากหรือว่าเออเออผ่านผ่านไปจบจบไปหรือว่าอะไรใดๆแล้วมัน
อืม
อ่ะ
มันมันก็จะไม่เป็นผลกับเราเท่าไหร่
อ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าเจอหนักๆเข้า เออก็อาจจะแบบว่าเซ็งเป็ดไปได้เหมือนกัน
ใช่
เจ้านายมีผลไหม
มีผล
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็ส่วนใหญ่เพราะเราเราเราสายตรงหากันเนาะแล้วเจ้านายอาจจะ
อ่ะอ่ะ
อืม
ลำเอียงอย่างเงี้ย
อ่
เออ
เจ้านาย
า
ใช่เจ้านายลำเอียงเออ
ไปเข้าข้างคนนู้น เรานี่ทำงานแทบตายอีกคนนึงแบบทำไปทำ
เนาะ
อีบ้าเออ
ไปนิดหน่อยแล้วแบบนายคะนายขา
อ่ะ อ่า จ้าจ๋า
อืม
จ้าจ๋าเก่งอย่างเงี้ยฮะ
เออเออเออจริงจริง
ก็จะแพ้ทางพวกนี้อ่า
อืม
แต่คำว่าพวกพ้องมีผลไหมพี่ท็อป
คำว่าพวกพ้อง
อืม หมายความว่าเอื้อให้เฉพาะพวกของตัวเองเงี้ย
ก็ก็ก็ทำให้เราเซ็งได้ไงอันนั้น
โอ้
เนาะ
ใช่
อันอัน
แต่ถ้าเป็นคนยุติธรรมต้องไม่ไม่นะ
อ่าอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่ที่เจ้านายด้วย
อ่า อยู่ที่เจ้า
เออ
ว่าแฟร์ไหม
นายไง เออถ้า
เนาะ
เออ
เกิดว่าเจ้าคือคือถ้าเกิดเจ้านายดีให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายใดๆเราก็ยังพอโอเค
อ่ะ ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช
อ่าถึงแม้ว่าจะมีแบบอาการอิจฉากันการแบบอะไรกันอะไรอย่างนี้
่
อ่
เออแบ่ง
อืม
า
ฝักแบ่งฝ่ายกันถ้าเกิดว่าเจ้านายเจ้านายดีก็ถือได้ว่าโอเค
อืม
ใช่
อันนี้อันนี้มีส่วนสำคัญนะเพราะว่าถือได้ว่าอ่าเป็นคนกลางสุดที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ว่าระหว่างเรากับเขา
อืม
ค่ะ
ใช่
อะไรใดๆก็คือมาตัดสินอย่างยุติธรรม
ที่ทำ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเจ้านายเอียงปุ๊บเนี่ยใครที่ไม่ได้โดนเข้าเจ้านายเข้าข้างก็นอกเหนือจากคือจะจะนอยไปแล้ว
อ่ะ
ซึ่งพี่ท็อปเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์นี้มา
อุ๊ย
เหรอ
จริงอันนี้ประสบการณ์จริงอีกแล้ว
เป็น
เออเออเออใช่เพราะว่าพี่ท็อปเจอหลายสังคม
เห็นไหม เออ เออเจอหลายสังคมมีมีหมดมีหมดมีแบบว่าเสี่ยมเจ้านายเองก็มี
เนาะ แต่มันก็คือการฝึกนะ
อืม
เออ
การฝึกฝนให้เราทนได้กับทุกสถานการณ์อะ
เหรอแต่ส่วนก็ไม่ค่อยทนนะ
ทนได้ไหม ไม่ทนเหรอ
ไม่ทนฉันด่านะ
<laughs> นี่ไง
อ่ะ
ฉันด่า
วิธีการของพี่ก็คือด่าไง
ฉันด่าเลยเจ้านายนี่ฉันก็ด่ามาแล้วนะ
อะไรเหรอ
ฉันด่ามาเลย
เหรอ
อืม
จริง
แต่จริงๆเจ้านายก็เป็นแค่ตำแหน่งนะ
เป็นแค่ตำแหน่งใช่
ก็ด้วยเป็นตำแหน่งด้วย
เพราะฉะนั้นต้องมีเหตุผลที่เหมาะสม
อ๋อไม่เลยนอกเหนือจากด่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่นั่นนะใช่ไหม มานี่ไปนอกบริษัท
ตบ
อ่า
หน้าบริษัทไปตบกันข้างนอกดีกว่า
นอกเวลางานถือว่าเท่ากัน
พี่ดาวโหด
ใช่
อ่า
นอกนอกนอกเวลางานและนอกบริษัทถือว่าไม่ได้อยู่ในบริษัท
มาก อ่ะ
อ่า
ในบริษัทในตึกถือว่าเป็นเจ้านายลูกน้องกัน
ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าไปริมถนนนี่ฉันตบได้
อ่า
เสมอกัน
เออเสมอกันเออหลังจากนั้นฉันก็เลยไม่ได้อยู่บริษัทนั้นเลย
เออ
โธ่
เพราะจากวันนั้นถึงวันนี้
จากวันนี้เออ
หนึ่งร้อยกว่าคดีที่ไปตบเขาค่ะ
เออ เออนะเอามาดูข้อความมามีคนส่งข้อความมาบ้างเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
นะ โอ้ ค่ะ
อ่ะโอเคมีคนมาร่วมแล้วนะฮะ
อืม
มีคนบอกว่าอ่าคุณสุรัตนาบอกว่าพี่ท็อปขโมยวิกเจหวีนะฮะ
ค่ะนี่ไงมีคนมาฟ้อง
ใช่ไหม
นี่น้องต้าจตุรพัฒน์
ครับผม
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าสวัสดีเจ๊หวีแล้วน้องยศอันนี้ไม่ใช่น้องยศนะจ๊ะ
ไม่ใช
อันนี้
เอาน้อง first
่
อันน้องเฟิร์สมามาอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
first time แปลว่าใหม่มาก
ใช่ครั้งแรก
ใช่ เดบิวต์วันนี้เดบิวต์อ่
เดบิวต์
เดบิวต์เดบิวต์ครั้งแรก
าครั้งแรกครั้ง
ใช่
เปิดซิงเปิดซิง
แรกครับผม
อุ้ย
เปิดซิง
ท็อป
ฮะ
ไม่หัวใจมันกระชุ่มกระชวย
กระชูกระชู
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวแฟนคลับตบหนู
นี่ เอาเหรอ
เออ
ทำไมตอนยศมาไม่กริ้มกระเหลี่ยแบบเนี้ย
ยศมีเมียแล้วไง
ชัดเจนมาก
ชัดเจนไหม
ชัดเจนมากแสดงว่าคิดดีไม่ได้เลย
อืม
เขาเป็น first impression ของหนูหนูเดินมาปุ๊บอุ้ยนี่เลย
อ๋อใช่
อ่า
ใช่
เลย
ใช่เลย
อ่าเป็นสเปคไหม
ไม่แต่หนูเดินมาก็อีวันนี้ใคร
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วก็เห็นว่าเออเขาน่ารักนะเขา friendly
อ่ะ ได้เห็นไหม
อ๋อเหรอ
ใช
เขานะเขานึกในใจอย่างนี้หนูอ่านใจคนออกเขานึกอีนี่เป็นมัดคอตหรือเปล่า
่ เป็นไง ไม่ใช่ ไว้
ไอ้
นะ
เฮ้ย
อ่านคอมเมนต์ต่ออ่านคอมเมนต์ต่อ
โอเค
อ่ะอาจจะเป็นต่อนะ
นะฮะอ่านคอมเมนต์ต่อ
อ่ะ
อ่ะ
โอเคมีบอกว่ากรีดสวัสดีพี่ทั้งสาม
ค่ะ
ครับผม
จะกรีดทำไมเดี๋ยวพลจะกรีดทำไม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะทนทนไม่ได้เพราะกับขี้ปากชอบฟ้องเจ้านาย
อ
อืม
ทำทีตัวเอง
ื ม
อ๋อ
แน่
ทำทีตัวเองผิดแล้วตีเนียน
อืม
จากน้องออฟกระเทยสั่ง
มันมีคนขี้เมา
ลูกช่างยุอ่า
เนาะบ่าวลูกช่างปากช่างยุ
ใช
นี่
่
ส่วนน้องต้าจตุรพัฒน์ อ่าบอกว่าเล่าประสบการณ์พี่ท็อปดีกว่า
อ่า
อ่า
จะมา
นี่
ประสบการณ์ที่จะเอามาอะไรไม่ได้ประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ด
อ่า
ี
แต่มันก็สอนให้คน
ฮะ
เรียนรู้ได้ไงพี่ท็อป
เอาเหรอ
ว่าอย่าเอา <laughs> อย่า
เอาไม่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 เวลาแบบไว้ท็อปเถียงเนี่ยเห็นเห็นตลกโปกฮาตบตบ
อืม
อ่า
จริงๆไม่มีส่วนใหญ่ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานนะเราจะคุยด้วยเหตุผล
นะ
แต่ถ้าเกิดว่าอ่าคนที่อยู่เหนือกว่าเราแล้วก็
อืม
ฮะ
รู้สึกไม่มีเหตุผลเราก็จะหมดความนับถือเขาไปเอง
อ่า
อื มใช่
และสิ่งที่พี่ท็อปคือทำคืออะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
เรื่องของมึง
อืม
นิ่งเฉย
จริงเฉยเรื่องมึงอย่าทำอะไรแล้วอ๋อดีจ้ะดีจ้ะโอ้ยดีจ้ะ
ได้ค่ะได้จ้ะ
เออได้จ้ะดี
เสริมไปเลย
เรื่องของมึง
เลย
สุมไปเลยสุม
เหรอ
ถ้าทั้งที่เราใจเรานึกว่าแม่งไม่ดี
ไปเลย อ่
ใช่
เอ่อทำไปแม่งเจ๊งแน่หรือว่า
า
เออ
ถ้าอย่างเงี้ยมันโอเค
อืม
อันเนี้ยถ้าเป็นพี่ท็อปนะคือนิสัยจะเป็นแบบนี้จะไม่มีการแบบว่าไปบู๊ไปบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่มีดีจ้ะ
อ่า ไม่แต่นี่คือความสุขเลยนะ
อ่า
อ่ะ
ความสุขตัดเลยนะตัดเลยนะ
เออใช่ไอ้ดีจ้ะโอเค
ไม่ทุกข์
โอเคทำเลยจ้าโอเคเลิศดีที่สุดแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปหัวเราะ
เนาะ
<laughs> สมหน้ามึงเจ๊งแน่
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเออ
เออซึ่งก็เคยทำมาแล้ว
น่ากลัวมากนะอ่ะ
เออ ซึ่งก็เคยทำมาแล้ว
ค่ะ
แต่บาง
อ๋อเออลืมลืมข้าวไว้ที่
ค่ะ
เออ
เอาพี่ท็อปยังไม่ทานข้าว
นี่ เออ
ยัง
อะไรนะ
ยังไม่ทานข้าวเหรอครับ
ยังไม่ทานข้าวเหรอ
เราค่ำยังไม่ทาน
อ๋อ
เหรอหาคนป้อนอยู่อ่า
โอ้อ่ะเจ๊มาป้อนข้าวพี่ท็อปหน่อย
หาคนป้อนอยู่ อ่ะอีตุ้ยไอ้ตุ้ยป้อน
เออ
นี่เดี๋ยว
ไปป้อนพี่เขาหน่อยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเชิญน้องต้าจตุรพัฒน์มาดีกว่า
ครับผม
มา
คนน้องน้องต้าเนี่ยเขามีประสบการณ์เยอะเขามี
มีประสบการณ์เยอะ
อืม
เขามีประสบการณ์อย่างโชคโชน
ก่อนที่จะมีเมียคนนี้นะ
อืม
โอ้โห
เจ็ดแปดเก้าสิบ
คือเมีย
เมีย <laughs> ใช่
ใช่
หนูไม่อยากจะพูดพูดเลยเดี๋ยวบ้านเขาแตก
อืม
ไม่
เหรอ
อ่ะพูด
เอาดีกว่า
พูดซะหน่อย
พูดสักนิดหนึ่งโจหัวมาเลย
เอาที่หนึ่งเหรอ
เออ
เออนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้โหถ้าหนูพูดนะเมียเขามาถึงที่เลยอะ
เหรอ
วันนั้นขนาดไปนั่นนะตลาดน้ำ
อืม เป็นไง
อืม
เมียคนที่หนึ่งไปเจอเมียคนที่สอง
อุ้ย
วาย
เมียคนที่สองเจอเมียคนที่สาม
อุ้ย
ทุกอย่างมานั่งคุย
อืมทุกอย่างจบเรียบร้อย
จับมือกันแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหมันมีพลานุภาพขนาดนั้นเลยเหรอ
แซวแซว
อ่
เออ
เขาเป็นหนุ่มเขาเรียกคารมดี
า
อ๋อเออ
นะ พี่ต้าจตุรพัฒน์
ใช่นะฮะเดี๋ยวหลังเชิญต้ามาดีกว่านี่รายการนี้รายการนี้อันนี้บอกว่าอะไรเนี่ย
อ่ะ ถุยถุย
จะถุย
โอ้โห
อันนี้อะไรเนี่ยต่อยกลางห้องประชุมเลยสมัยทำบริษัทโฆษณา
ไว้ อุ้ย
อ่
จริงเหรอ
พี่ท็อปพี่ท็อป
า
ตายละ
จริงเหรอ
นี่นี่นี่ไอ้ต้าต้าแกโทรมาที่เบอร์นี้เดี๋ยวจะคุยกัน
โทรมาพี่
อ่า
ในประสบการณ์
ต้า
เบอร์อะไรฮะอีกทีฮะ
เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แหละมีเบอร์ซุป
ครับผม
ศูนย์สอง
ซุปเปอร์
อ่า
นี่ไงนะมันขึ้นอยู่หน้าจอเลยเลย
เออโทรเลย
นี่เออหน้าจอเลยมันมีซีจีอยู่
หนึ่งหนึ่งสี่แปดเจ็ดสามศูนย์อ่
นี่ไง ใช่ค่ะหนึ่งหนึ่งสี่
เออเนี่ย
า
แปดเจ็ดสามศูนย์
ไอ้ไอ้ต้าโทรมาเลยต้าโทรมาเออเดี๋ยวเราจะคุยไหนบอกว่ามีเฮ้ยมันมีต่อยด้วยเว้ยแสดงว่าแม่งเจ๋งเว้ยเออมันมีบอกว่ามันมีต่อยกลางห้องประชุมแสดงว่าอันนี้คือทนไม่
อืม
เราเราโทรหาเขาไหม
ได้จริงๆ เออ เออเออหรือจะโทรหาเขา
เออ
หรือโทรหาเขาหรือพี่จะดู
พี่ต้าโทรมาเร็วๆ
เออ
อย่าอิดออดไม่งั้นเมียพี่รู้ความจริงแน่
อ้าว เวรละเป็นภาระละ
เงินภาระแล้ว
เออ นะ วันนี้ประเด็นของเราประเด็นแรกก่อนที่จริงมีหลายประเด็น
ค่ะ
อ่าประเด็นแรกของเราก็คือนี่เลยส่วนใหญ่ลาออกไม่ได้ลาออกเพราะงานแต่ว่าเบื่อคนในที่ทำงานเซ็งเป็ด
อืม
ค่ะ
เอออ่ะโทรหาต้าจตุรพัฒน์ดีกว่า
ระหว่างนี้นะคะให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านนะคะพิมพ์
เออ
message เข้ามาเลยว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง
อืม
ที่ในที่ทำงานที่ทำให้รู้สึกว่าอยากจะลาออกไม่อยากทำงานอีกแล้ว
อืม
อืม
นะ
เนาะส่งมาส่งมาคุยกัน
ส่งมา
นะ
เชิญจ้ะ
ครับ
น้องเฟิร์สแฟนคลับน้องเฟิร์สหนาแน่นมากเลยอะ
จริงเหรอฮะ
จริง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
เออนี่มาจากรายการวันแรกเนี่ยเรตติ้งดีดี
เรตติ้งดีมากเลยอะ
ดีมากเลยอ่ะดีกว่าที่พี่จัดมาทั้งวันเลยอะ
ใช่
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยตายหาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วต้าอีต้าอีต้าอีต้า ยังไงอ่ะเออนี่
แป๊บ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับ
อ่าโทรจากอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่าในในห้างเพ้งนะฮะเออสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ไหมฮะ
เส้นอื่นหมดแล้วค่ะ
กำลัง กำลังจะโทรกำลังจะโทรไปเลยฮะคุณคุณคุณพี่ท็อปครับ
อ่า
ฮะ
ค่ะ
คุณคุณต้องมานะประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่คุณจะต้องเข้ามาเพื่อที่จะบอกมาถกปัญหากับเรานะฮะ
ค่ะ
อืม
ในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องราวของการชกคนในห้องประชุมมาแล้ว
เนี่ย
เออ
โหดร้าย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว อันอันนี้อันนี้ on air หรือ on on air live เลยเหรอ
ไม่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 ได้ on air
ไม่ on air ไม่ on air
ไม่ได้ on air นี่เราคุยกันนี่อันนี้ตัด
ความลับ
อันนี้ตัดตัดอ่าตัดเพลงตัดโฆษณาไปแล้วนี่
ปิดนี้ก่อนเดี๋ยวปิดไลฟ์สดอันนี้ก่อน
อ่า
ความรีบไปเลย
เออปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วเออคุยได้คุยได้คุยได้บอกเลยบอกเลยตกลงเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องเป็นไง
โอเคอะไรนะครับ
เรื่องมันเป็นยังไง
เอาเอาเรื่องที่พิมพ์ไปเมื่อกี้ใช่ไหม
เออเออเออใช่ยังไง
เรื่องที่พิมพ์ไปเมื่อกี้ก็ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยสมัยทำบริษัทโฆษณานะครับเป็นเอ่อเราก็เราก็เป็นอยู่ฝ่ายการตลาดเนาะ
อ่า
อ่ะ
อยู่ฝ่ายการตลาดแล้วเราก็จะมีหัวหน้าหัวหน้าก็จะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืมก็แบบมาบี้เยื่องบี้ยอดมาขออ่าขอดูตารางการทำงาน
อ่
อ่ะ
อ่าว่าลูกน้อง
า
เอ อี เราเนี่ยทำงานเป็นยังไงไปหาไปพบพบปะหารือใครบ้างในวีคนี้ที่ผ่านมา
มาจับผิด
ฮะ
อืม
อะไรเงี้ยอ่าแล้วก็พุชอ่าพุชยอดขึ้นมาพุชยอดว่าเอออ่าเดือนเนี้ยอ่างบอ่าหมายความว่าเดือนเนี้ยต้องได้ยอดอยู่ที่ประมาณห้าล้านนะ
อืม
อ่ะ
อ่า
อืม
สมมติอ่าสมมติยอดเดือนมกราต้องห้าล้านอ่ายอดเดือนสองยอดเดือนกุมภาต้องอ่าหกล้าน
ค่ะ
เจ็ดล้านอัพไปเรื่อยอะไรประมาณนี้อ่ะประมาณอันนั้นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ก็เพิ่มเพิ่มยอด
ค่ะ
ก็คือ
เพิ่มยอดเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บีบบีบ
เหรอ
อ่าทำนองนะครับประมาณหนึ่งไตรมาสต้องมียอดเพิ่มเรื่อยๆ
อืม
ไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ต้องมีเติบโต
ยอดยอดไม่ใช่ว่ายอดลด
แล้ว
อืม
และสมัยนั้นเนี่ยงานและสมัยนั้นเนี่ยงานโฆษณาเนี่ยเรามักจะทำกับ
โต
หน่วยงานของรัฐบาล
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าซึ่งมีการกินเปล่ากันด้วยนี่พูดตรงๆเลย
ค่ะอุ้ย
อืม
เออ
อุ้ยพี่ท็อป
กินน้ำเปล่าใช่ไหม
เออ กินน้ำเปล่า
ใช่
ฮะกิน
กัน
ค่ะกินน้ำ
น้ำเปล่าโอ
ซึ่ง
เปล่า
เคกินน้ำเปล่ากัน
มีการกินน้ำเปล่าคนละลิตรกันด้วย
อ่ากินน้ำเปล่า
เออ
นะครับ
อุ้ย
อ่าทีนี้ เรื่องมีอยู่ว่าในการ การทำงานอ่ะมันจะมีการประชุมทุกวันเสาร์
อ่ะ
อืม
อ่ามีการประชุมใหญ่สรุปยอดขายอัปเดตอ่ายอดขายของ sales sales แต่ละคน
อืม
ของเซลล์ของ เอ อี แต่ละคนนะเนาะอ่าแล้วทีนี้ ไอ้ผอฝ่ายการตลาดเนี่ยอืมก็บอกว่าเอ้าทำไมคุณถึงอ่าให้ลูกน้องคุณทำไม่ได้อ่าอะไรนะ
อ่ะ
อ่าเทศบาลอบจหน่วยงานเขาก็มีงบ ก็เลยบอกว่าคือคือคือก่อนที่จะบอกก่อนที่จะบอกกล่าวในที่ประชุมเนี่ยนะมันมีแบบมีมีมีไฟมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าเหมือนบี้ยอดเราอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เขาไม่ซื้อมึงจะเหี้ยอะไรอะไร
อ่า
อุ้ย
อย่างเงี้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
อุ้ย
ได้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 
เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
เออ
อารมณ์มันคุคุณ
เออ
ก็เขาไม่ซื้อ
เออ
ไม่คือ
แล้วเขาไม่ตื้ออ่ะ
เออเขาไม่
เออ
คือเมื่อก่อนเรา
ซื้ออ่ะ
เออ
เออ
เมื่อก่อนจะขายงานกับอ่ะอบตเทศบาลอบจ
เออ
ฮะฮะ
ศาลากลางจังหวัด
เออ
อะไรเงี้ยมันจะมีงบมาใช่ไหมฮะ
ฮะ
อืม
อ่าทีนี้เราก็เราก็ไปตามงบพอไปตามงบกับพวกพัสดุกับพวกกองคลังปุ๊บอ่าพี่เมื่อไหร่อ่า งบจะออกเมื่อไหร่ ที โอ อาร์ จะออกมา
ฮะ
อืม
อืม
เราจะได้อ่าเราจะได้ทำแผนแผนอ่าทำทำเขาเรียกอะไรอ่ะ ทำใบจัดซื้อจัดจ้าง ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
อืมเสร็จปุ๊บเรื่องราวก็คือว่าไอ้ไอ้ผอคนเนี้ย เออชื่อกอไก่แล้วกันผอกอไก่
เออ
มันก็เหมือนแบบ บี้เราอะบี้จนเราแบบไม่ไหวแล้วอะโทษนะฮะตอนนั้นอะ
อืม
ตอนนั้นน่ะตอนนั้นที่มีสองตำแหน่งในการงานบริษัทบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทใหญ่พอสมควร
ฮะ ฮะ
ก็อยู่ดูแลฝ่ายการตลาดด้วยแล้วก็เป็นเหมือนเป็นผู้ช่วยท่านประธานกรรมการบริหารด้วย
ฮะ
อืม
เราก็นั่งเราก็นั่งข้างขวา
ฮะ
กับบอสส่วนผอการตลาดเนี่ยนั่งถัดไปประมาณสามตัว
ฮะสาม
อืม
แล้วเขาพูดอ่าเขาพูดขึ้นมาอยู่คำหนึ่งถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ลาออกไป
ตัว อ๋อ
อื
อ๋อนี่ประโยคนี้ไง
ม
โอ
ประโยคเด็ด
ประโยคนี้ไง
้
อืม
ไม่ไม่แต่ว่าไอ้ไอ้ก่อนมันไม่ใช่แค่วันนั้นแล้วเราจะมีอารมณ์ไง
เออ
อ่ะ
มันมันมันคุมาก่อนหน้านี้แหละเออเวลาแบบ
อ่า
เอ่อช่วงวันช่วง weekday ครับช่วงแบบวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยมักจะชอบพูดใส่หูพวก
ค่ะ
เอ อี พวกการตลาดว่า
อ่ะ
โอ๊ยทำไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นว่า
อืม
อืม
ปั่นปั่น
เอ่ออะไรนะ
มีการบั่นทอนจิตใจมาอยู่
ไหนบอก ไหนบอกอ่า
เนาะ
เนืองๆอืม
ไหนบอกเนี่ยมันบอกรู้จักสนิทกับนายกเทศบาลนี้อบจนั้น
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมบอกมาห้าที่ได้ได้ยอดมาแค่สองที่เลขสามที่แหละกูไม่ได้เป็นคนเซ็นงบอีหา
อ่ะ
อืม
ล่า อืม
จริง
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดหาดลากไป
เอ
เออหาลาก
อ
ใช่
ไป
หาด
เป็นเป็น
ไปอยู่
เออ
ลาก
เดินเล่นอยู่สวนสัตว์
ลากไซประมาณนี้
ค่ะ
อ่า
เออ
อ่าแล้วก็แล้วก็คือไม่เกินแสนเนี่ยนายกสามารถเซ็นอนุมัติได้เลยนะครับ
ฮะ
อ่าถ้าใครใครอยู่วงการเนี้ยอ่าถ้าไม่เกินแสนหรือสองแสนไม่ผมไม่แน่ใจตอนนั้นนะนะ
เออ
ค่ะ
ไม่เกินแสนสามารถเซ็นสั่งซื้อได้สั่งสั่งซื้อจัดซื้อจัดจ้างได้เลย
อืม
อ่ะ
แต่ถ้าเกินสองล้านอ่ะมันต้องเปิดประมูล
อ
อ่ะ
มันต้องมีการตี auction
ืมต้องเป็นยื่นซอง
เพราะมันเป็นงบ
ต้องมี
กันอ่า
ประมาณใหญ่แล้ว
ต้องมีสามอ่าต้องมีสามสี่ห้าบริษัทเนี่ยยื่น
อืม
อ่ะ
เข้าไปแล้วก็อ่าเปิดซองประมูลใครต่ำสุดก็ได้งานไปอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีหัวกัน
อ่
อ๋
อื
า
อืม
อ
ใช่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 
มอืมมีอาหัวอาหัวรู้จักอาหัวเยาวราช
มันเป็นธรรมด
เออ
อ่
า
หัวกันไป
า มีอาหัวเยาวราชกันประมาณนั้น
อ่าฮะ
นั่นแหละครับก็คือเป็นเป็นต้นเหตุของการที่ผมทนไม่ไหวก็คือ ลุกขึ้นต่อยกลางที่ประชุมเลย
อืม
ฮะ
ต่อยใครต่อยใครตอนนั้น
อืม
ต่อย
ต่อยใคร
ต่อยใคร
ผอเขาเหรอฮะ
พอพอในกรเนี่ย
ผอนี่
อืมไม่
ต่อยกลางที่ประชุมเลย
ต่อยเราเลยเหรอคะ
หมายถึง
กูเนี่ยต่อยเขาครับผม
พี่ต้าไปต่อยเขา
อ๋อ
ต่อยต่อยต่อยเข้าข้างหูเลยครับ
พี่ต้าไปต่อยเขาเลย เออ
อืม
ใช่แล้วก็พอเรื่องนั้นเกิดเนี่ย เราก็คุยกับบอสที่เป็นประธานบริษัทนะครับ
ฮะ
เราเราก็เรียกแล้วแต่บอสเลยนะครับผมออกก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ผมอยากให้บริษัทมันมันไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช่มาบี้ยอดแบบนี้ยอดผม
ฮะ
อืม
เข้าใจแต่ว่าคุยงานกับรัฐบาลเทศบาลพวกรัฐบาลอย่างเนี้ยต้องใช้เวลาผมไม่ใช่แบบอุ้ยเดือนหนึ่งคุณต้องได้ยอดนี้สามอาทิตย์คุณต้องได้ยอดนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
ฮะ
ผมไม่ได้เป็นคนเซ็นยอด
ฮะ
ผมไม่ได้เป็นคน
อืม
อืม
อนุมัติผมไม่ใช่นายก
เออ
อืม
มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้
ประมาณเนี้ย
อ่า
อะไรนะ
มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้เนาะ
มันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็มันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแล้วมันก็ไปบี้กับเอ่อ
เออ
เอ อี ต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ในในในบริษัทไม่ใช่ผมคนเดียวไงเออแต่มี
อ่า
นั่นแหละประมาณนั้นแหละต่างคนก็ต่างหมั่นไส้อีคนเนี้ย
อ๋อเรื่องก็เป็นแบบนี้
อืม
อืมสุดท้ายมันก็อยู่ไม่ได้
มัน หมดความอดทน
สุดท้ายสุดท้ายมันก็อยู่ไม่ได้นะก็ไปหาแดกกับบริษัทอื่น
อ่า
อืม
อ่า
อ๋อ
ไปหาแดด
ใช่
อ่าเออ
ไปหาแดดตากแดด
เออ
<laughs> โอเค
อ่าก็คงหิวข้าวแหละ
อ่
มันธรรมดามันธรรม
ก็คือ
า
ดานะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะสังคมกลุ่มไหนที่เขาอยู่ไม่ได้เขาก็จะต้อง
เออ อืม
ก็ต้อง
แล้วหลัง
โยกย้ายไป
ย้ายไป
อืม
ๆหลังๆก็รู้มาว่าไอ้ผอคนเนี้ยพอไปอยู่ฝ่ายการตลาดหรืออยู่ฝ่ายขายที่อื่นเนี่ยก็ไปมีนอกมีในกับอ่าพวกอ่า อ่าอะไรนะกองคลังกองช่างพัสดุอะไรเงี้ย
อืม
อ่ามันมีแบบมีให้ให้ค่านึงค่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เออ
อืม
อืม
เอออันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องเนอะที่บ้านเรามันมีอยู่
มันก็เลยได้งานมันก็เลยได้งานออกมาเร็วไงแต่เราตรงไปตรงมาใน
ใช่
ค่ะ
ส่วนของของของการดำเนินงานนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
พอจบงานปุ๊บโอเคเราก็ ว่ากันไปว่าจะให้เท่าไหร่อะไรเงี้ยอืมประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เออก็เป็นเรื่องเรื่องเป็นธรรมดา
นะ
มันมันไม่ได้แค่ในวงการราชการหรอกวงการ
ทุกวงการ
ทุกวงการ
เอ่อวงวงการโฆษณาวงการวิทยุนี่ก็เป็นเอาเวลา
เป็นหมด
เอาเวเอาเวลาเราเราไปขายอ่ะสมมติใครมาฝากพี่ท็อปขายแล้วพี่ท็อปมี
อ่า
connection แล้วพี่ท็อปไปขายได้
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องมีค่าคอมค่าอะไรป่ะ
ใช่ มีหมด
ไม่งั้นไม่งั้นฉัน
อ่าใช่ใช่
ไม่งั้นฉันจะติดต่อทำไมฉันจะลากตัวเองไปขายลากตัวเองไปทำ
ไม่
ทำไม
อืม
แต่แต่บางคนมัน advance กว่านั้นไงมันเป็นแบบเขาเรียกว่าถ้าค่าคอมเนี่ยมันเป็นมาตรฐาน
เออ
อืม
เออ
แต่อีกอันนึงเรียกว่าใต้โต๊ะ
อ๋อใต้โต๊ะ
อา
ซึ่ง
ไป
เพื่อจะได้ไงพี่ท็อป
อ๋อเหรอ
สมมติสมมติเป็นคนเป็นคนสุพรรณไปแล้วสมมติ
อ๋อ มันก็
<laughs>
นั่นแหละแล้วก็
อา
เนาะ
คือเออมีใต้โต๊ะแล้วก็เข้าใจแล้วก็เออแล้วก็จ่ายไป
เนาะ
เออมัน
ไม่ก็คือเรื่องเนี้ยมันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ก่อเกิดเพียงแค่แบบเดือนสองเดือนนะครับหมายความว่าการกระทำที่ผมทำ
อืม
ค่ะ
ในห้องประชุมเนี่ยมันมันไม่ดีหรอกแต่ว่ามันสุดแล้วมันมันคือมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าคุณท
ค่ะ นั่นคือสุดความอดทนเนาะ
อืม
ำอ่ามันหมดความอดทนแล้วโทษ
เออพี่ท็อปพี่
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้าเข้าใจได้
อืม
ไม่ไม่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ออกไปคุณไม่ต้องมาอยู่กันตลาดคุณ
อ
โอ้
ไปคุณไปอยู่ในฝ่าย
ค่ะ
ืม
อื่นอะไรอย่างเงี้ยอืม
แค่นี้เองเลย
ใช่
เป็น
เลยลุกขึ้นมาชกเลย
ชกเลย
ฟางเส้นสุดท้าย
ผมก็ลุกไปลุกแบบลุกลุกแบบ
แต่จริงๆพี่ต้าเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ
อืม
ลุกแบบเฉยๆแล้วก็เฟี้ยงมาเข้ากกหูอะครับ
อื
อุ้ย
ม
อืมทางพวกผู้จัดการฝ่ายยานพาหนะฝ่ายฝ่ายขายก็มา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 ดึงผมออก
อืม
เออ
อืม
อืม
ประมาณนั้นซึ่งไอ้คนนั้นก็ตัวใหญ่กว่านะ
อืม
แต่คือเราก็เราชั่วโมงนั้นน่ะไม่รู้หรอกใครตัวใหญ่ตัวเล็กกว่า
อ๋อเหรอ อ่า
ชั่วโมงนั้นกูโมโหไงเออก็ต้องเอาไว้ก่อนอ่ะ
เออ
เอาไว้
เออ
อืม
ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนเออ
เปิดก่อนได้เปรียบ
เอาไว้ก่อน
ก่อนก่อนได้เปรียบ
ประมาณนี้ประมาณนี้
<chuckles>
เออ
ครับแต่เป็นเรื่องไม่ดีนะอย่าอย่าไป
อ่
ครับ
ทำแล้วไม่
า
อืม
ไม่ดีหรอกอืม
เออ
ไม่เป็นไรก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นวิทยาทาน
เป็นวิทยาทาน
เออ
นะ
ให้กับคุณผู้ฟัง
ใช่
ครับ
ใช่ว่า
เนาะ
ใช่ใช่
เรื่องแบบนี้มันสามารถเกิดได้แต่อย่าไปทำกับคนอื่น
เออใช่แล้วต้า
เนาะ
ใช่
ต้าคิดว่าถ้าเกิดว่าท็อปท็อปอ่ะพี่ท็อปไม่พอใจเจ๊หวีเนี่ยพี่ท็อปจะลุกขึ้นมาชกเจ๊หวีไหม
ไม่เป็นหนูไม่พอใจจะลุกไปไซส์กกหู
ไม่แต่แต่แต่เจ้าหวีนี่เจ้าหวีนี่เขาอารมณ์อารมณ์ดีตลอดเวลาครับอารมณ์ดีตลอดเวลาขนาดเขาโดนหลอกโดนลูกผู้ชายหลอกเขายังอารมณ์ดีเลย
อ่า ใช่ พี่ท็อปดีหรือเปล่าเขาบอกขนาดเขาโดนหลอกเขายังอารมณ์ดีเลย
มันดีนะถูก
โดนโกงไปแล้วล้านก็ยังอารมณ์ดีเลย
เออนะฮะโอเค
เออ
อ่ะวันนี้ขอบคุณต้ามากๆ
ครับ
ค่ะ
เลย
ได้ครับพี่ท็อปฟังอยู่ฟังอยู่ติดตามตลอด
นะ ที่มาแชร์ประสบการณ์โอเคขอบคุณนะค
ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะพี่
ะ
ได้ครับ
ั
ค่ะ
ต้า
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นะนะนะน่ารักมากน่ารักมากเพราะว่าน้องต้านี่เป็นอ่ารุ่นน้องที่ที่เคยโทรมาเล่าเรื่องผีด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ต้า
อืม
ประสบการณ์โอ้โหเขาถึงเรื่องผีสิคุณเขาอยู่อ่าปอเต็กตึงอ่ะ
เหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่ไอ้ยลูกกตัญญูหรือปอยตึก
ปอเต็กตึงอีบ้า
อ่ะผิดแล้วแหละเดี๋ยวเขาโดนเดี๋ยวเขาขับรถมาตบอยู่แล้วแหละ
เออ เออ
พี่ท็อปหนูสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ
สุ่มเสี่ยงมากเลย
อืม
ใช่
อ่าฮะ ทำไมล่ะ
ไม่เขาแบบอืมเดี๋ยวหนูเมื่อกี้เขาไม่บอกว่าเขาเคยต่อยคนไงหนูไม่งั้นหนูไม่กล้าแหย่เขาเลยนะ
ก็เหรอเออ
อันนั้นเป็นอดีตแล
อ๋ออดีต้
วใช
ดี
ปกตินะพี่แหย่เขาตลอด
่ ฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
อ่ะพี่ต้าสวัสดีครับอ๋อไม่ใช่
สวัสดีครับ เนี่ยเรามาเนี่ยพี่ก็ผวาเลย
เออ
<laughs> อ่ะ
ไม่ได้เลยนะฮะอ่าขอบคุณต้าด้วยนะครับ
อืม คร
ค่ะ
ที่
ขอบคุณพี่ต้าค่ะ
ับ
เออ
อืม
นะฮะ
พุธตุ๊ดโท